เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติบุนนาค วันนี้เป็นวันอังคารที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ได้นำเสนออนุกรมชุดชายชราว่าอดีตมาแล้วหลายตอนนะครับ อนุกรมชุดนี้ก็เป็นการนำประสบการณ์ที่ผมได้รับจากทางตรง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปในประเทศต่างๆ หรือว่าประสบการณ์ดั้งเดิมในแต่ละเรื่องแต่ละราวที่เห็นว่ามีประโยชน์ ก็อยากจะนำมาถ่ายทอดให้ท่านที่สนใจได้รับฟัง ท่านอาจจะนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ หรือในบางเรื่องบางราวก็อาจจะใช้เป็นหลักคิดในการพิจารณากำหนด แนวความคิดหรือข้อยุติในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็เป็นได้ เมื่อสองวันที่ผ่านมาได้นำเสนออนุกรมชุดชายชราว่าอดีตในตอนทหารไทยในอิสราเอล ได้เล่ามาแล้วเป็นจำนวนสองตอนนะครับ นั่นก็เป็นประสบการณ์ที่ผมได้มีโอกาสไปศึกษาที่โรงเรียนการข่าวกองทัพอิสราเอลหลายปีมาแล้ว แต่ก็เห็นว่ายังเป็นสิ่งที่น่าสนใจหลายๆท่านอาจจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ก็พูดถึงเรื่องพื้นฐานความเป็นมาของประเทศของเขา ว่ามีพัฒนาการดั้งเดิมอย่างไรของชนชาวยิว ความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมยิวกับวัฒนธรรมของชนชาติอื่น โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องศาสนายิว ซึ่งมีข้อบังคับกฎเกณฑ์มากมาย ก็ทำให้เขามีลักษณะเป็นเขา hard culture ก็คือเป็นผู้ที่มีวัฒนธรรมที่ค่อนข้างจะแข็งและไม่กลืนกลายกับใคร แต่ข้อดีของชาวยิวที่ได้รับการยอมรับก็คือเขาเป็นนักค้นคว้า แม้การทำธุรกิจการค้าขายเนี่ยก็มีความร่ำรวย ก็เดินทางเร่ร่อนไปในประเทศต่างๆ แต่ในขณะเดียวกันนั้น ชนเผ่าเจ้าของประเทศแต่ละพื้นที่ที่เขาเข้าไป ก็มีความอิจฉาริษยาที่พวกนี้มีความร่ำรวยกว่าขยันขันแข็งกว่า ก็จะเป็นอคติซึ่งเกิดขึ้นมาโดยตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ และในอนาคตก็คงจะมีปัญหาอย่างนี้อีกยาวนานทีเดียว นอกจากเท้าความถึงประวัติของชนชาติยิวแล้ว ก็ได้นำเรียนถึงการก่อตั้งประเทศอิสราเอล ซึ่งประสบความสำเร็จในปี หนึ่งเก้าสี่แปด เหตุผลที่ประเทศอิสราเอลนั้นมีความสำคัญ และเป็นจุดยุทธศาสตร์หนึ่งซึ่งสหรัฐอเมริกาให้ความสำคัญนั้น ก็เพราะว่าเขาตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีข้อได้เปรียบ จากแผนที่นี้ท่านจะเห็นได้ว่า ตะวันออกกลางเป็นจุดเชื่อมเหมือนกับทางสามแพร่ง ระหว่างทวีปยุโรปซึ่งอยู่ทางตอนเหนือ ทวีปเอเชียซึ่งอยู่ทางตะวันออก และทวีปแอฟริกา ที่อยู่ทางตอนใต้ โดย อิสราเอลมีพื้นที่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่ง คนไทยรู้จักกันในนาม ว่าทะเลกลางธรณี ทะเลกลางธรณี ชื่อก็บอกลักษณะภูมิรัฐศาสตร์ชัดเจนว่า เขาอยู่ในจุดกึ่งกลาง ทางทิศตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็เป็นทวีปเอเชีย ทางเหนือก็เป็นทวีปยุโรปและทางตอนใต้เป็นทวีปแอฟริกา ทั้งด้านตะวันตกสุดของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมีช่องแคบเล็กๆเชื่อมต่อระหว่างทะเลนี้กับมหาสมุทรแอตแลนติก นั่นก็คือช่องแคบยิบรอลตาร์ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมระหว่างประเทศสเปนและโมร็อกโก ยิบรอลตาร์จึงถือไว้ว่าเป็นช่องแคบสำคัญยิ่ง ในการ ลำเลียงยุทโธปกรณ์กำลังพลเข้าสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และก็เป็นสมรภูมิที่มีการสู้รบกันมายาวนาน นับพันปีตั้งแต่อดีตจนถึงยุคปัจจุบัน ดังนั้น ในมหาสมุทรแอตแลนติก ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งก็มีนโยบายชัดเจนที่ต้องการครองเจ็ดคาบสมุทร จึงได้กำหนดให้เป็นภารกิจรับผิดชอบของกองเรือที่สี่ของสหรัฐอเมริกา กินแดนเข้ามาในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้วย จนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนทางด้านตะวันตก แก้ไขครับทางด้านตะวันออกสุดของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ก็คือประเทศ อิสราเอล เลบานอน ไปจนถึงซีเรีย ก็เรียกได้ว่าเป็นก้นอ่าวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกองเรือของรัสเซียนะไม่สามารถเข้ามาในดินแดนทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้อย่างสะดวกง่ายดายนักในอดีตก็เพราะว่าเขตอิทธิพลทางตอนเหนือของ เมดิเตอร์เรเนียนก็คือกลุ่มสนธิสัญญานาโต ทางด้าน ตะวันออกของทะเลนี้ ก็เป็นตุรกี แล้วก็อิสราเอล รัสเซียเพิ่งมีโอกาสเข้ามามีอิทธิพลในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้มากขึ้น หลังจากที่เขาเข้าไปเป็นพันธมิตร กับซีเรีย ในการช่วยแก้ไขปัญหา การเกิดสงครามกลางเมืองในซีเรียในปัจจุบันนี้เพราะความขัดแย้งระหว่างประธานาธิบดีอาซาดและ ประชาชนทั่วไปซึ่งเป็นชาวซุนนีที่ไม่พอใจการสืบทอดตำแหน่งประธานาธิบดีของท่านอาซาดซึ่งรับตำแหน่งมาจากบิดาของตนเองนั่นเอง รวมทั้งอิหร่านก็เข้ามามีอิทธิพลในซีเรียด้วย ประเทศต่างๆเหล่านี้ ล้วนอยู่ล้อมรอบอิสราเอล ในแผนที่นี้ท่านจะเห็นได้ว่าทางเหนือของซีเรียก็คือเลบานอน ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็เป็นซีเรีย ทางทิศตะวันออกก็เป็นจอร์แดน และทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็คืออียิปต์ ซึ่งล้วนแล้วแต่เคยรบราขับเคี่ยวกันมากับอิสราเอลตั้งแต่ช่วงการก่อตั้งประเทศในปี หนึ่งเก้าสี่แปด จนกระทั่งทุกวันนี้แม้ท่าทีความขัดแย้ง อย่างชัดเจนก้าวร้าว จะลดลงไปในกรณีของประเทศอียิปต์ต่ออิสราเอลก็ตาม แต่ก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงพลิกผันไปสู่ความแข็งกร้าวได้ ไม่ จำกัดเวลา เพราะความขัดแย้งระหว่างชาวอาหรับกับอิสราเอลนั้นมีมาจากประวัติศาสตร์นับอันยาวนาน นอกจากนี้ภัยคุกคาม ที่มีต่อพื้นที่อิสราเอลนั้น ก็เป็นการก่อการร้ายของกลุ่มก่อการร้ายต่างๆ ซึ่งทำการโจมตีประเทศนี้อย่างต่อเนื่อง ในภาพนี้เป็นภาพที่ผมไปถ่ายมาเอง เป็นผลของการโจมตีด้วยขีปนาวุธคัตยูชาของกลุ่มก่อการร้ายเฮซบอลเลาะห์ที่มีต่อเมืองไฮฟาซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญของอิสราเอล นี่ก็เป็นภาพของบ้าน พลเรือนซึ่งถูกยิงด้วยจรวดมีความเสียหายอยู่ทั่วไป ผมเดินทางไปที่จุดนี้หลังจากที่เกิดการโจมตีแล้วเพียงแค่สองวันเท่านั้น ก็จะมีร่องรอยความเสียหายให้เห็นอย่างชัดเจน ในภาพนี้ท่านจะเห็นกำแพงเมืองเก่าของเยรูซาเล็ม ที่วงไว้เป็นวงแดงนั้นก็คือรอยกระสุนปืน เพราะว่านครเยรูซาเล็มเนี่ย ก็เช่นเดียวกันกับประเทศอิสราเอลมีประวัติศาสตร์การรบพุ่งกันมาเป็นเวลานาน ที่ชาวโลกรู้จักกันดีก็คือกรณีของสงครามครูเซสซึ่งเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้า แก้ไขครับ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ ก็คือปีคศหนึ่งพันเก้าสิบ จนถึงปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รบกันเกือบสองร้อยปี ลงท้ายก็ไม่มีใครแพ้ใครชนะเพราะต่างคนต่างอ่อนแรงกันไป แต่ความขัดแย้งนั้นยังฝังอยู่ในจิตใจ ของชาวอาหรับชาวตะวันตกและชาวยิวจนถึงทุกวันนี้ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ซูมมาให้เห็นชัดเจนว่า รอยกระสุนที่บริเวณประตูเมืองเก่าเนี่ย มันมากมายขนาดไหนถึงขนาดนับไม่ถ้วน เพราะความเกลียดชังมันฝังกันอยู่ในจิตใจของคนในพื้นที่นี้ ภาพนี้ก็เป็นสภาพภูมิประเทศบริเวณชายแดนของอิสราเอล ที่เห็นในภาพนั้นก็เป็นเขตพื้นที่ของปาเลสไตน์ ซึ่งก็อยู่ห่างจากชายแดนอิสราเอลประมาณไม่เกิน สามถึงสี่ กิโลเมตรก็จะเห็น เพราะว่าภูมิประเทศในพื้นที่ทะเลทรายนั้นสามารถจะตรวจการไปได้ไกล ก็จะมีการ ส่งกลุ่มก่อการร้ายต่างๆเนี่ยลักลอบผ่านแนวชายแดนขึ้นมาเสมอ จากความสำคัญของพื้นที่ เมดิเตอเรเนียนและภูมิรัฐศาสตร์ของอิสราเอลนั่นเอง ประกอบกับการที่อิสราเอลเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของสหรัฐอเมริกา เนื่องจากสหรัฐเนี่ยเป็นผู้ ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่จนเขาสามารถก่อตั้งประเทศขึ้นมาได้ ท่ามกลางการคัดค้านของอีของอังกฤษ ซึ่งเคยเป็นมหาอำนาจเดิมในพื้นที่ตะวันออกกลางนั้น แต่หลังสงครามโลกที่สองนั้น อังกฤษก็ไม่สามารถที่จะ มีสิทธิ์มีเสียงอะไรมากมายนัก เพราะตนเองก็เสียหายมากจากศภัยสงคราม จึงต้องยอมโอนอ่อนผ่อนตามสหรัฐอเมริกา จนทำให้อิสราเอลประสบความสำเร็จในการสร้างประเทศขึ้นมา ดังนั้นความใกล้ชิดกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลเนี่ยถือได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แนบแน่นเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นการฝึกร่วมระหว่างกองทัพสหรัฐอเมริกาและกองทัพอิสราเอลเนี่ยจะมีมาโดยตลอด ที่มีชื่อเสียงและทำการฝึกอย่างต่อเนื่องทุกๆสองปี คือการฝึกที่เรียกว่า Juniper Falcon ซึ่งได้ดำเนินการมาเมื่อเดือนก่อนนี้เองครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น การฝึก Juniper Falcon มีเป้าหมาย ในการพัฒนาขีดความสามารถในการรบผสมระหว่างอิสราเอลกับสหรัฐ ในข้อนี้ผมขออนุญาตขยายความคำว่าการรบผสม ในการรบทางทหารขนาดใหญ่นั้นเราจะแบ่งออกเป็นการรบร่วมและการรบผสม การรบร่วมก็คือการรบ ระหว่างเหล่าทัพต่างๆ เช่นกองทัพเรือร่วมกับกองทัพอากาศ กองทัพบกร่วมกับกองทัพเรือกองทัพอากาศเป็นต้น อันนี้เรียกว่าการรบร่วมระหว่างเหล่าทัพต่อเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่ง ส่วนการรบผสมนั้น หมายถึง การทำการรบระหว่างชาติพันธมิตรตั้งแต่สองชาติขึ้นไป อย่างในกรณีที่เรานำเรียนในที่นี้ก็เป็นการรบผสมระหว่างอิสราเอลกับสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือเป้าหมายในการฝึก Juniper Falcon และเน้นไปถึง ความสามารถในการรบในการป้องกัน พื้นที่การครองอากาศ เหนืออิสราเอลด้วย ดังนั้นจึงเป็นวัตถุประสงค์ประการที่สอง ในการเตรียมความพร้อมในการเผชิญการโจมตีจากขีปนาวุธระยะไกล โดยเน้นเป้าหมายไปที่สามพื้นที่ ก็คือฉนวนกาซา เลบานอน และซีเรีย เหตุผลที่เน้นในสามพื้นที่นี้ก็เนื่องจาก เป็นจุดที่มีพรมแดน ประชิดกับอิสราเอล และเป็นพื้นที่การปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้ายต่างๆและประเทศที่ ไม่ประสงค์ดีต่ออิสราเอลทำการโจมตีมาอย่างต่อเนื่อง ในภาพนี้แสดงให้เห็นพื้นที่ฉนวนกาซา กาซานี้ ถือได้ว่า ไม่ใช่พื้นที่ยึดครองของอิสราเอลอย่างเต็มรูปแบบ แต่เป็นพื้นที่ที่ ได้รับการตกลงร่วมกันให้ชาวปาเลสไตน์ เข้าไป ตั้ง พื้นที่อยู่อาศัยทำมาหากินกันในบริเวณนี้ มีความยาวระหว่างกาซากับพื้นพรมแดนอิสราเอลเนี่ยประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร หลายท่าน ยังเข้าใจผิดนะครับว่าปาเลสไตน์เคยเป็นประเทศ เออปาเลสไตน์ไม่เคยเป็นประเทศมาก่อนเลย เขาก็เป็นชาวอาหรับเร่ร่อนอยู่ในทะเลทรายนั่นแหละครับ แต่พออิสราเอลมาตั้งประเทศในดินแดนนี้ ซึ่งเดิมเนี่ยชาวปาเลสไตน์เขาเคยเร่ร่อนอยู่ในพื้นที่นี้ อิสราเอลก็เลยผลักดันเข้าไปอยู่ในจุดหนึ่ง และก็ปัจจุบันนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเรียกว่าฉนวนกาซา แล้วก็ได้รับการยอมรับจากนานา อารยชาติว่าอันนี้เป็นพื้นที่ที่ปาเลสไตน์เนี่ยอาศัยอยู่ แต่ก็ไม่ยอมรับว่าเป็นประเทศ ทั้งทั้งที่ปาเลสไตน์ก็พยายามประกาศประเทศของตนเองขึ้นมา แต่ไม่มีสังคมนานาชาติยอมรับ เพียงแต่ เห็นว่าเขาเป็นรัฐปาเลสไตน์เท่านั้นก็คือเป็นพื้นที่ที่เป็น ที่รวมของชนชาวปาเลสไตน์ และก็เป็นกลุ่ม ที่ก่อการร้ายปาเลสไตเนียนนั้นใช้เป็นจุดที่เข้าการโจมตีอิสราเอลด้วย ลักษณะของฉนวนกาซาก็เป็น มีพื้นที่ติดกับพรมแดนอิสราเอลและทางด้านทิศตะวันตกก็ติดกับทะเลเมดิเตอเรเนียน ดังที่เห็นในภาพนี้เป็นการขยายนะครับ ปัจจุบันนี้กลุ่มก่อการร้ายที่มีอิทธิพลใน ฉนวนกาซาก็คือกลุ่มที่มีชื่อว่าฮามาส และก็ทำการโจมตีดินแดนอิสราเอลอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด นอกจากดินแดนฉนวนกาซาแล้ว ภาพนี้แสดงให้เห็นอีกสองพื้นที่ ซึ่งเป็นจุดที่ มีโอกาส ที่จะใช้เป็นฐานที่มั่นขีปนาวุธระยะไกลในการทำลายประเทศอิสราเอลก็คือดินแดนเลบานอนและบริเวณซีเรีย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ราบสูงโกลัน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดกันระหว่างซีเรียกับอิสราเอลที่วงแดงในภาพนี้ เนื่องจากอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่เล็กมากครับ ดังนั้น ขีปนาวุธที่โจมตีจากประเทศใกล้เคียงเนี่ยสามารถจะทำลายเขาได้เนี่ยแทบจะครบทุกพื้นที่เลย ไม่สามารถจะหลบไปได้เพราะว่าพื้นปริมาณ พื้นที่ของเขาเนี่ยเล็ก แล้วก็ จำกัด ก็ไม่สามารถที่จะระวังป้องกันเองตนเองได้อย่างดี มากเท่าที่ควร ดังนั้นสหรัฐอเมริกาจึงถือได้ว่าเข้ามามีส่วนสนับสนุน เพราะว่ากองทัพสหรัฐก็จะได้ฝึกประสบการณ์ และ เน้นในการ พัฒนาการข่าวในพื้นที่ ในดินแดนตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะเป็นการข่าว ทางด้านยุทธศาสตร์ เช่น สภาพภูมิประเทศที่เปลี่ยนไป ลักษณะความชื้น สภาพทิศทางลม ความกดดันของอากาศอุณหภูมิ และ ภูมิประเทศอื่นๆซึ่งมันมีผลต่อการทำการรบทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่นกรณีการรบในทะเลทรายในสมัยสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกาเข้าไปช่วยประเทศคูเวตจากการรุกรานของอิรักในสมัยของประธานาธิบดีจอร์จบุชคนพ่อนะครับ หลายสิบปีมาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าอเมริกาเนี่ยต้องการจะช่วยปลดปล่อยคูเวตแต่ต้องใช้เวลาหลายเดือนทีเดียวในการรวมพลที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ทั้งนี้เนื่องจากว่ายุทโธปกรณ์ของสหรัฐนั้นนะ ไม่ได้มีความเหมาะสมในการรบในทะเลทราย เช่นฝุ่นทรายต่างๆที่กระเด็นเข้ามาเข้าไปในเครื่องหรือใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ หรือรถถัง เอ็ม วัน ของสหรัฐนั้นเนี่ยก็จะต้องติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมในการป้องกันฝุ่นทรายละเอียดเล็กๆซึ่งสหรัฐอเมริกานะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในการรบมากนักในดินแดนทะเลทรายในสงครามสมัยใหม่ ก็ใช้เวลาประมาณถึง สามถึงสี่ เดือน ก่อนที่จะเริ่มรุกเข้าไปในคูเวต นี่แหละครับก็คือเหตุผลสำคัญประการหนึ่งในการ ต้องรวบรวมข่าวสารทางด้านยุทธศาสตร์ทางด้านยุทธการและยุทธวิธี อย่างสม่ำเสมอเพราะสภาพแวดล้อมต่างๆของโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงไปทุกเมื่อเชื่อวัน การฝึก ครั้งนี้ มีลักษณะอยู่สามประการด้วยกัน อันนี้อยากจะขออนุญาตนำรายละเอียดเล็กน้อยเพื่อท่านที่มีความสนใจเรื่องการฝึกทางทหารจะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ เราเรียกการฝึกประเภทแรกนี้ว่า Field Training Exercise มีชื่อย่อว่า เอฟ ที เอ็กซ์ การฝึก Field Training Exercise ก็ชื่อบอกตรงตัวเป็นการฝึกในภูมิประเทศจริงคือการนำกำลังพลเข้าไปนำยุทโธปกรณ์เข้าไป ในพื้นที่ปฏิบัติการทำการฝึกจริงๆเพื่อศึกษาถึงผลกระทบที่มีต่อสภาพการยุทธในแต่ละช่วงเวลานั้นๆว่าเป็นอย่างไรพร้อมกันนั้นก็ฝึกสมรรถภาพของกำลังพลให้คุ้นเคยกับภูมิอากาศ อย่างเช่นในกรณีทะเลทรายเนี่ยเพื่อกำลังพลจะได้มีความปรับตัวได้ในการรบในทะเลทราย สภาพที่กลางวันร้อนจัดกลางคืนหนาวจัด สภาพภูมิประเทศที่ไม่สามารถจะขุดสนามเพลาะได้อย่างสะดวกจะต้องเจาะรูลงไปในพื้นแล้วก็เอาระเบิดหย่อนลงไปเพื่อให้เป็นหลุมในการกำบังตนซึ่ง ภูมิประเทศแบบนี้ก็มีในเฉพาะในทะเลทรายตะวันออกกลางเท่านั้น นี่ก็คือ วัตถุประสงค์ในการฝึกที่เรียกว่า Field Training Exercise เอฟ ที เอ็กซ์ ต่อมาก็คือการฝึกที่เรียกว่า Combined and Joint Training Exercise มีชื่อย่อว่า ซี เจ ที เอ็กซ์ ชื่อมันก็ชัดเจนเหมือนกัน คือการฝึกการปฏิบัติการร่วม ระหว่างกองทัพของสหรัฐกับอิสราเอล ทั้งนี้เนื่องจากว่ากองทัพของแต่ละประเทศนั้นมีหลักนิยมการรบ มีรูปแบบวิธีวิธีแตกต่างกันไป หากไม่มีการฝึกร่วมกันเนี่ยก็จะเกิดความสับสนในการเปรียบการรบผสม เช่นการสั่งการความถี่วิทยุ งานธุรการต่างๆ การจัดกำลังพลสายการบังคับบัญชา ทุกอย่างของแต่ละกองทัพเนี่ยต่างกันไปหมด การฝึก ซี เจ ที เอ็กซ์ ก็จะทำให้เกิดความคุ้นเคย และประเทศพันธมิตรสามารถปรับตัว ให้ทำการรบร่วมกันในสภาพการรบจริงได้ นี่คือประเภทที่สองในการฝึก แต่สิ่งสำคัญ ก็คือการฝึกที่เรียกว่า Command Post Exercise มีชื่อย่อว่า ซี พี เอ็กซ์ การฝึก Command Post Exercise เนี่ย ของกองทัพไทยเรานี่ใช้กันมาเป็นเวลาเนิ่นนานเลยครับ นับร้อยปีทีเดียวตั้งแต่เราเริ่มมีกองทัพสมัยใหม่ขึ้นมา แต่สมัยโบราณนั้นเรามีชื่อเรียกว่า ยุทธกีฬา หรือ War Game นั่นเอง ยุทธกีฬานี่ก็คือชื่อก็บอกตรงตัวว่าก็เหมือนกับการฝึกการจำลองยุทธ มีการตั้งข้าศึกสมมุติขึ้นมา มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายแดง ฝ่ายดำ ฝ่ายเขียว ฝ่ายแดงทำนองนี้ แล้วก็กรรมการก็จะใส่โจทย์เข้าไปว่าตอนนี้ ข้าศึกมีการเคลื่อนกำลังมาทางนี้ กองทัพฝ่ายแดงตนเองจะต้องทำอย่างไรในฐานะที่ตั้งรับ กองทัพฝ่ายเขียวในฐานะที่บุกเข้ามาควรจะต้องวางแผนอย่างไร โดยต่างฝ่ายต่างไม่รู้ข้อมูลซึ่งกันและกัน แล้วก็ทำการเขียนแผนการยุทธส่ง กรรมการเนี่ยท่านเป็นคนที่เห็นทั้งสองฝ่าย ท่านก็จะไปตัดสินว่าเออไอ้นี่ก็วางแผนแบบนี้ไม่ถูกนะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเขาซุ่มโจมตีอยู่จุดนี้จะต้องเสียหายมากทำนองนี้ ก็เป็นคนตัดสินว่าฝ่ายใดแพ้ฝ่ายใดชนะ นี่คือลักษณะของการจำลองยุทธหรือยุทธกีฬา แต่ปัจจุบันนี้มันง่ายกว่านั้นอีกครับ เพราะเรามีคอมพิวเตอร์ ดังนั้นการฝึกจำลองยุทธเนี่ยก็จะซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ก็ต่างฝ่ายต่างก็ใช้คอมพิวเตอร์กันไป ใส่โจทย์เข้าไป แก้ไขปัญหา ในที่บังคับการ รบกันอยู่ในห้องแอร์ ข้อดีของการยุทธแบบนี้ คือการประหยัด ไม่ต้องใช้กำลังพลมากมายนัก แล้วก็สามารถจะกำหนดขอบเขตของการยุทธได้เนี่ยกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ใช้งบประมาณ จำกัดน้อยกว่าที่จะฝึกในสภาพจริง อย่างไรก็ตามการฝึกทั้งสามประเภท ไม่ว่าจะเป็น ซี พี เอ็กซ์ เอฟ ที เอ็กซ์ และ ซี เจ ที เอ็กซ์ เนี่ย ล้วนอยู่ในรูปแบบการฝึกร่วม การฝึกผสมทั้งสิ้นของทุกชาติทีเดียวนะครับไทยเราจะคุ้นเคย การฝึกอย่างนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าเราทำการฝึกคอปเปอร์โกลกับสหรัฐอเมริกามาเป็นเวลาติดต่อกันหลายสิบปีแล้ว การฝึกคอปเปอร์โกลนั้นถือว่าเป็นการฝึกที่ มีความ ยิ่งใหญ่และใช้กำลังพลมากในเอเชียอาคเนย์ เนื่องจากสหรัฐนั้นให้ความสำคัญกับประเทศไทยเนื่องจากภูมิศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์ของเรานั่นเองครับที่มันมีจุด ได้เปรียบในพื้นที่นี้ก็ดังเช่นภูมิรัฐศาสตร์ของอิสราเอลดังที่ได้นำเรียนแล้วในตอนต้นชั่วโมงนั้นนะครับ สำหรับการฝึก ระหว่างอิสราเอลกับสหรัฐเมื่อเดือนก่อนเนี้ย ทางด้าน นายทหารชั้นผู้ใหญ่ผู้รับผิดชอบการฝึกก็คือท่านพลโทโคชวี ท่านผู้นี้ก็ผ่านการรบกับอาหรับมาแล้วหลายสมรภูมิด้วยกัน ดังที่ท่านเห็นในภาพนี้เขาเขียนมอตโต้เขาเลยว่า ทันทีที่เกิดสงครามขึ้นเมื่อใดนะไม่ว่าข้าศึกจะหลบอยู่ที่ใดนะ ฉันจะเข้าไปจิกหัวแกถึงจุดที่แกซ่อนไว้ อันนี้เขาก็ชัดเจนดูหน้าตาก็รู้นะครับเป็นคนเอาจริงเอาจังขนาดไหน ดังนั้น นี่คือความสำคัญประการหนึ่งครับที่สหรัฐอเมริกาจะต้องกระชับความใกล้ชิดกับกองทัพ อิสราเอลมากขึ้นเพราะโดยรอบนั้นน่ะก็เป็นกลุ่มประเทศอาหรับซึ่งก็มองสหรัฐอเมริกาในแง่ที่ไม่ดีนักหรอกครับเพราะอเมริกาก็เข้าไป มีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่นี้ประกอบกับ ความขัดแย้งระหว่างศาสนาระหว่างเชื้อชาติระหว่างวัฒนธรรมในดินแดนตะวันออกกลางเนี่ยเป็นความขัดแย้งที่ซับซ้อนเป็นอย่างยิ่งและมีหลากหลายมิติ ดังนั้นพื้นที่นี้จึงยังคงเป็นพื้นที่ที่มีความล่อแหลมต่อการสร้างความรุนแรงให้เกิดขึ้นในโลกนี้ต่อไปอีกเวลายาวนานทีเดียวครับ อิสราเอลจึงเป็นประเทศที่มีความน่าสนใจดังกล่าวนี้ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติบุนนาคขอขอบคุณทุกท่านครับที่ได้กรุณาให้ความสนใจ ติดตามหากมีคำแนะนำประการใดได้กรุณาเสนอแนะมาได้ทางช่องทางนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ